ครับตอนนี้พี่จ่าขออนุญาตนะครับวันนี้พี่จ่ากำลังไปหาอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสที่ตามสัญญาพอดีว่าเรื่องศพตั้มวังดูก็ถือว่าฌาปนกิจไปแล้วนะครับแต่ว่า
คิดหนัก
มันยังมีอะไรบางอย่างที่อยู่กับพี่จ่านะครับมันยังไม่จบนะครับก็เลยเดินทางไปหาเฮียตั้มผำโต่งเตรียมเพื่อทำสังฆทานแต่ระหว่างทางพี่จ่าก็ได้พบพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับพระอาจารย์มาจากวัดไหนนะครับ
อ่าวัดบ้านเบิด
วัดบ้านเบิด
อ่า
ที่รัตนะ
อ่า
กำลังจะเดินทางไปที่
อ่าพุทธสงฆ์
พุทธสงฆ์ซึ่งท่านโบกรถแล้วไม่มีใครจอด
อืม
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ คนที่บางทีเขากลัวมิจฉาชีพอะไรเงี้ย
อ่าใช่
พี่จ่าเกิดมาคุ้มแล้วไม่กลัวนะครับ
อืม
เห็นเป็นพระเราก็ต้องให้เกียรติพระเหลืองไว้
อืม
พอดีว่าบังเอิญไปร่วมอาจจะเดินทางไปทางนู้นพอดีท่านก็จะไปหาปั๊มปตทนะอาจารย์เนาะ
อืม
ที่ใกล้ที่สุดเพื่อจะเดินทางกลับแต่ถ้าพี่จ๋าถ้าเดินทางไกลขนาดนั้นคงไปส่งท่านแหละแต่วันนี้มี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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเอา
ธุระตรงนี้ก็เลยต้องไปหาเดี๋ยวไงพี่น้องฝากติดตามนะครับว่าพี่จ๋าจะพาอาจารย์ออสกับ เฮียตั้มผมตรงไปทำบุญที่ไหนตอนนี้สั่งให้ซื้อสังฆทานเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันมันมีอะไรบางอย่างคาใจพี่จ๋าอยู่ก็อยากทำธุระให้มันจบๆไป เรื่องดีเลยมากับพระนะท่านจะได้ให้พร <laughs> เพื่อให้ดวงวิญญาณของตั้มมึงดูไปสู่สุคติจริงๆไม่อยากให้อาฆาตเครียดแค้นอะไรใครนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จ๋าขออนุญาตคุยส่วนตัวกับพระอาจารย์ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าครับผม พี่จ๋าส่งพระอาจารย์ที่ปั๊มปตทชุมพล พระปรีชานะครับท่านให้เบอร์โทรไว้ แล้วก็ให้อะไรบางอย่างพี่จ๋าไว้นะครับแวบๆสงสารท่านนะครับก็ หลายๆคนนะครับคิดแหละ คิดว่าเป็น มิจฉาชีพมิจฉาอะไรต่างๆแต่พี่จ๋าหลายคนกลัวมีสิทธิ์ที่จะกลัวนะครับหนึ่งพี่จ๋าไม่กลัวเพราะอะไร ใช้ชีวิตตัวเองคุ้มแล้วนะครับพร้อมบวกเหมือนกัน แต่อย่างว่าเราเห็นคน อยู่ข้างทางกันมาแสกครับ คือ ที่อยากจะเล่าอะไรฟังเมื่อกี้นั่งคุยกับท่านมานานถามว่าตัวเองมีความระแวงไหมมีนะครับ มีการสัมผัสตัวพี่จ่าแต่ว่าท่านมองอะไรพี่จ่าแปลกๆแต่ว่า สัมผัสตัวคือนวด อาจจะมีการป้ายยาหรือไม่ยาสั่งหรือไม่อันนั้นแล้วแต่พี่จ่าก็มีภาวนาจิตให้ว่างเปล่าและภาวนาจิตถึงครูบาอาจารย์ นะครับไอ้ความกลัวไม่กลัวหรอก แต่ว่าได้รู้อะไรหลายๆอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังคือ อำเภอวัดอะไรที่ท่านเล่าในคลิปเมื่อกี้จำจำไม่ได้รัตนะนะครับไกลมากกว่าจะถึงท่าตูมนะครับ แล้วก็เดินมาถึงแยกป้อมตำรวจ ทางหลวงท่านก็บอกขอความช่วยเหลือจากตำรวจตำรวจก็เฉยๆไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ดูเอาอันนี้คลิปเป็นหลักฐานด้วยระหว่างพี่ยาออกจากปั๊มมาแล้วเนี่ย จะมีอะไรผิดปกติพี่จ่าไหมดูเอา นะครับคิดว่าอันนี้ไม่ไม่ลบหลู่อะไรท่านไม่ได้ลบหลู่ เอ่อไม่ได้ประมาทนะครับไม่ได้ประมาทพี่จ่าก็คอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ก็ สุดท้ายท่านลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะพี่จ่าก็เอ่อถวายปัจจัยไปเล็กน้อยเพื่อให้ท่านเดินทางท่านก็หิวนะครับท่านบอกว่าไม่ได้ฉันไม่ได้ฉันเพลมา ก็ก็รู้สึกหิวพี่จ่าก็ถามว่าพระอาจารย์ท่าน ฉันนมได้ไหม แล้วท่านให้อะไรพี่จ่ามานะพี่จ่าเขาก็เหมือนกับท่านรู้ พี่จ่า เกิดวันอะไรแล้วก็เป็นคนใจร้อนอะไรประมาณนี้ท่านก็พูดนะ ร้อนก็ร้อนเลยเย็นก็เย็นเย็นมาก นะเป็นคนใจบุญ ก็ฟังฟังมาระยะทางประมาณ เอ่อเกือบสามสิบกิโลนะครับ ท่านก็ บนอยู่ว่ามามาเยี่ยมพระอาจารย์พระพระอุปัชฌาย์หรือพระอาจารย์ท่านนี่แหละที่วัด ที่เอ่อบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับที่พี่จ่าส่งเมื่อสักครู่นี้ยูเทิร์นกลับมาแล้วนะครับกำลังจะไปหาเฮียตั้มมันตรงนะครับคลิปนี้คงจะแยก ต่างหากนะครับพี่จ่าก็เลยบอกท่านว่า ผมขอใช้การอุทิศทำบุญครั้งนี้นะครับอุทิศให้กับตั้มวังดู เขาจะได้ไปจาก จากพี่จ่าสักที นะมันมีอะไรหลายอย่างที่พี่จ่าไม่เล่าในโซเชียลโดยจะหาว่าเป็นเรื่องไร้สาระเลยเถอะเอาเป็นว่าพี่จ่ารู้ในใจตัวเองแล้วกันและทำภารกิจนี้ให้จบโดยการพา อาจารย์ออสกับตั้มหำโต่งนะครับไป ทำสังฆทานอุทิศให้เขานะครับมันจะได้จบกันไปนะครับพี่จ่าจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระ รับเรื่องอะไรนี้สองสามคืนเนี่ยนะครับ อันว่าเดี๋ยว ก็ภาวนาให้โชคลาภแบบที่พระอาจารย์ท่านให้เมื่อสักครู่นะครับท่านก็บอกว่าท่านถ้าไม่ถูกวันนี้ท่านบอกปิดสำนักไปเลย ท่านบอกว่างวดที่แล้วท่านก็ให้ประมาณนี้ก็เป็น กัลยาณมิตรกันนะครับกัลยาณมิตรกันระหว่างบุคคลไม่ใช่ว่าใครจะเจอกันง่ายๆโดยบังเอิญนะครับก็ถือว่า อ่ามันจะอันตรายเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็มันผ่านไปแล้วนะครับจบ เดี๋ยวพี่จ่าขออนุญาตเลี้ยวเข้าไปบ้านเฮียตั้มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปโชคดีครับผมพี่จ่าปลอดภัยแล้วนะครับสวัสดีครับ